สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ค่อยนำเมนูอาหารคือแกงปลาจ้ะแกงปลาเต้าหู้ขาวจ้ะ แกงป่ามะเขือเต้าหู้ขาวจ้ะพี่น้องเนี่ย เห็นบ่แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะข่อยจะวิธีก็วิธีตำข้าวเบือก็ <coughs> มีพริกมีกระเทียมมีตะไคร้ ใบมะกรูดกระชายจ้ะเออบ่แม่นกระชาย ข่าจ้ะเฮาแกงเผ็ดเฮาใส่เท่านี้จ้ะบ่แม่นแกงส้ม นี่แล้วก็ เป็นข้าวโอ๊ตยายแก้วจ้ะ ข้าวโอ๊ตยายแก้ว ข่อยคือซีซัดซีซัดข่อยเผ็ดจ้ะข่อยร้องแล้วนี่พี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องบ้องป่ายสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เลิศเลิศเลยจ้ะ เลิศเลิศคืออย่างพี่แก้วเอ้ยเผ็ดหู ยายแก้วเผ็ด บักน้อยบักใหญ่เลยเพราะยายแก้วกินไปแล้วจ้ะตอนแรกอะ ยายแก้วไม่ได้กินคลิปเดียวจ้ะยายแก้วกินสามคลิป ยายแก้วกินสามคลิปพี่น้องมา สามคลิปมันก็เลยเผ็ดจนป่านนี้แหละพี่น้องอ่ะ อืม อืม โอ้ยอ่ะ อืม มาเลยพี่น้องบางป่ายกลุ่มคนเด้อ สาวเลียวทั้งหลายแหล่มา อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมากเลย เผ็ดเผ็ดอืม อันนี้เต้าหู้ขาว เต้าหู้ขาวกะเพรา ข่อยเผ็ดขึ้นอย่างพวกใส่พริกเยอะแล้วก็พริกเขียวนี่ พริกเขียวข่อยก็ใส่เยอะจ้ะ อืม กินเสร็จแล้วบ่แม่นปวดท้องเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยมานั่งกินข้างล่างพี่น้องข่อยกินบนโต๊ะน่ะข่อยบ้า กล้องออกมาบ่คือตัวข่อยเลยแม่ อืมคืออีเอาสร้างน้ำมาจากใดบุ อืม ตั้งกล้องบ่เป็น โทษกล้องแล้วพี่น้องเขาบ่ให้เขาโทษกล้องแล้ว อืม อร่อย กะเพรา พริกสดยั่วๆเลยเนี่ยเห็นไหม อืม อืม อันนี้เขาอดคอยกินกันเผ็ดจ้ะอืม เขาอด บ่มีแสงอย่างเข้ามาเลยมืดฝนที่ตก อืม อืม แซ่บอืม อืม ไปคนเด้อพี่น้องเด้อ อืม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ไปกันเด้อเราจะพบกันต่อไปพี่น้อง <laughs> ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อ <laughs> ไปแล้วยายแก้วมึงจะกราบหลายวันนี้ ฮักตะกูทุกคนนะเพื่อนๆเด้อเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อจ้า ฮักเด้อจ้า คอยอยากปังจ้าคอยอยากปังลงคลิปไหนไปคอยก็หายเงียบหายเงียบเขาคือปังคือ work กันตึมตั้มตึมตั้มตึมตั้มเลยคอยก็ลงคลิปใดก็หายเงียบหายเงียบ <laughs> บ๊ายบาย